สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูยายเตี้ย จากช่องอร่อยนัวนะคะ กับยุดดี้ค่ะ จากช่องอร่อยนัว เดี๋ยวเรามารอดูเลยจ้า เอาอยู่ไสยายเตี้ย เอาตัวเฮาเดาวะนี่ <laughs> มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ ยายเตี้ย ยายเตี้ยเราแพ็คปลาแดกอยู่ บ่ได้มาครับ บ่ได้ใส่ถุง
ปลาแดกหยัง ปลาแดกหยัง
ปลาแดก
แจ่ว อันนี้แจ่วปลาแดกครับ แจ่วปลาแดกเนี่ย อันนี้ปลาแดกโตครับ
เอาสั่งแต่อันนี้ได้ป่ะ
เอาอัน
เอาอันนี้แถม
เออ นี่แถม
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
อันนี้แจ่วยายเตี้ยนะคะทุกคน ช่องอร่อยนัวนะคะ
ช่องอร่อยนัว โอ้ย สุดยอดเลย
ครับ แม่นอยู่กัน อยู่แบบว่ามาส่งมันออกไปส่งเจที่ครับ อ๋อ เฮ็ดปลาแดกมันก็แล้ว
อ๋อ
เต็มเสือเลย
รับคนแพ็คซอยอยู่บ่ อยู่ทุกวันศุกร์อยู่ไปรับ
แม่นเหรอ เดี๋ยวทักหาสุดนะ
เอาอีหลีจริงใจ เดี๋ยวไปรับ
ครับผม
ถ่ายรูปก่อน
นะคะ
เอา
เอาถ่ายรูปได้ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ เดี๋ยวหนูถ่ายให้
อุ้ย อย่าถ่ายเยอะนะ มีแต่ปลาแดกที่ไหนทำ
เอาเดี๋ยวไปแกะเอา
ทำเป็นกันแล้วนะ
ทำเป็นกัน
เป็นแสงไหม หนึ่ง สอง สาม โอเค
ถ่ายให้เราด้วยสิ เอากล้องเธอถ่ายก็ได้ พี่มวลมาจับอันนี้ให้หนู
ไป เอา
มาจับอันนี้ให้หนูหน่อย
คุณนากันอยู่บ่ คุณนากันอยู่ คุณเราบอกนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค
ครับ โอเค ครับ สวัสดีครับ
จ้า เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ
เดี๋ยวสิมาอุดหนุนกันนะ โอเคครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องช่องแปรแววชาแนลนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ